เออมันดำใช่ไหม โอ้โห ไอ้นั่นเล็กกว่า
อ่าฮะ
ขับรถที่ขับเข้าเกตอ่ะ
อ๋อ
มาแล้ว
อ่า
ใช่
ไบ้างอาจารย์
ขายหน้าร้านเนี่ยครับ
โอ้ขายหน้าร้านเลย
เค้กอร่อยที่สุดในภาคตะวันออก
ครับ ได้
397/5
อ่า อืม
จอดอยู่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ตรวจเลยไม่ตรวจอ้าวมีของใหม่เหรอ
หมาเห่าก็เลยวิ่งออกมาดู จะเห็นเนี่ยครับเขาเคี่ยวกันอยู่ทางช่วงนี้ เคี่ยวกัน แต่ที่แรกก็ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาก็เลยวิ่งกลับไปในร้านไปเอาโทรศัพท์ออกมามาถ่ายอีกทีนึง แล้วเขาก็เคี่ยวกันอยู่อีกพักหนึ่งแล้วก็เลื้อยตามกันเข้าป่าไป
ฮะ อืมใช้เวลารัดกันนานนานไหมครับ
ครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ
อืม
แล้วเหมือนหมามันเห่าเขากวนเขาก็เลย เลื้อยตามกันเข้าในป่ากลับไป
อืมเป็นงูอะไรครับ
ก็จะงูสิงนะครับดูจากลายแล้ว
อืม
งูสิง
ขนาดแล้วก็ ขนาดของมันเนี่ย ลำตัวประมาณขนาดไหนใหญ่มากไหมครับ
ก็ถือว่าใหญ่ก็ใหญ่แล้วนะครับงูตัวขนาดนั้นเกือบแขนเนี่ยครับ
อืม
ยาวก็2 เมตรได้แล้วครับ
อืม
งูสิงจะยาวอยู่แล้ว
ช่วงเวลานั้นประมาณเท่าไหร่ครับ
4 โมงเย็นครับ
ฮะ ตอนนั้นที่ออกมานี่น้องมาทำอะไรครับ
มาเก็บของหลังร้านนะครับพอดีทำขนมอยู่แล้วก็เอาของมาล้างหลังร้านแล้วก็ได้ยินเสียงน้องหมาเขาเห่า ก็เลยเดินออกมาดู
อืม อืม
ก็เห็นเขาเกี่ยวกัน
มีความ มีความเชื่อเรื่อง เกี่ยวกับ โชคลางหรือ จะไปตีเป็นเลขเด็ดอะไรยังไงไหม
ปกติก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เคยมีงูมาหลังบ้านอย่างเงี้ยเราก็ซื้อบ้านเลขที่ก็ผมก็ออกนะครับ
อ่า
ซื้อลอตเตอรี่ตามบ้านเลขที่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่397/5ครับ
ครับไอ้สองตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
<laughs> พันธุ์ไทยธรรมดาเนี่ยแหละครับ
อืมเป็นตัวเมียตัวผู้ไม่รู้
ทั้งผู้ทั้งคู่ครับ
อืมชื่ออะไรกับมันครับ
อันนี้ชื่อเจ้าอ้วนอันนี้ชื่อเจ้าตั้ง
อืม โอ้มันเห่าพอดี
ครับมันเห่า
ตอนเห่าเนี่ยมันรัดกันอยู่ไหมครับ
รัดครับมันก็เห่าก็รัด
อะไรงูอะไรคือยังไงมั้ย
ปกติก็ไม่เคยเห็นนะครับงูสิง
เคยเห็นไอ้งูรัดกันแบบนี้มาก่อนไหม
เคยครั้งหนึ่งถ้าผมอะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วครับแต่ก่อนอยู่วัด
อืมอืม
นานแล้ว 20-30 ปีแล้ว
มาเห็นอีก แต่อันนี้ชื่อคุณอะไรนะครับ
ชื่ออันครับ
ชื่อจริงนะครับ
นรินทร์ชัยครับนรินทร์ชัย
นามสกุลอะไรนะครับ
ทองพันช่างครับ
ทองพันช่างครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ41แล้วครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
397/5ครับ
ครับครับอันนี้ถนนอะไรเนาะ
อันนี้ถนนเทศบาลดำริ
ครับผมครับ
ตำบลหน้าเมือง
เห็นเมื่อวันที่เท่าไหร่นะฮะ
เมื่อวานวันที่13นะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ รู้สึกว่าหนีคน ครับ
ไม่รู้
ทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
อืมชื่ออะไรกับมันครับ
อันนี้ชื่อเจ้าอ้วนอันนี้ชื่อเจ้าตั้ง
อืม อ๋อมันเห่าพอดี
ครับ
แรกเจ๊มองแดดสะท้อน
เออมันดำเนี่ย
มากวนมัน
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้นั่นเล็กกว่า